สวัสดีครับ กลุ่มจำหน่ายพันธุ์กล้วยสายพันธุ์ท่ายาง ผมอ๊อฟ ชายนา วันนี้งัดหน่อกล้วย รวมส่งเคอรี่ก็ 350หน่อ ในกองนี้ 200หน่อ แต่ละไร่จะแต่งหน่อไม่เหมือนกัน คืออันนี้เขาแต่งหน่อเรื่อยๆ เลยนี้สะโพกมันจะใหญ่ กองนี้50หน่อ กองนี้200หน่อ พรุ่งนี้ลูกค้ามารับเอง ก็ส่งเคอรี่อีก100หน่อ แล้วก็พวกกล้วยงาช้าง กล้วยหอมแคะอีก ออเดอร์พรุ่งนี้ ออเดอร์วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ รายการลูกค้ามารับที่สวนพรุ่งนี้ ก็ส่งเคอรี่ อีก100หน่อ แปลงนี้ก็เริ่มใกล้จะหมดแปลงละ คือเขาหน่อทรงเนี้ยคือเป็นที่การแต่งนะ นี่ครับ อาจจะดูในแปลงก็ได้ ก็ตัดประมาณ 50-60 เซนติเมตร ยังไม่ได้ตัดเกลือเนี่ย เขาจะแต่งหน่อเรื่อยๆก็เฉือนแต่ผมก็ตัดให้50เปอร์เซ็นต์ 50เซนติเมตรก็คืองัดจากนับตั้งแต่สะโพก ตอนนี้หน่อพันธุ์ก็สามารถรับออเดอร์ได้ยันหลักพันหลักหมื่นตอนนี้ สมาชิกท่านใดสนใจก็ทักข้อความ เฟซผมก็ pairoj siripun ภาษาไทย pairoj siripun ภาษาอังกฤษนั่นโดนแฮ็กไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้ใช้ไม่ได้เปิดการใช้งาน อันนี้ก็เครื่องมือ ทำมาหากินผม นานๆลงงัดทีหนึ่ง นี่แฉลงขัดดอกกล้วย ก็ลูกค้าท่านใดก็สนใจก็ ทักได้ ทักทาง แชท แล้วก็เบอร์โทร 0819293691 แล้วก็ ทักไลน์ได้ไลน์ก็ตามเบอร์โทรผมเลย โอเคครับ สวัสดีครับ